ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาทานด้วยกันนะจ้า นี่ค่ะปลาหมึกที่เราหั่นไว้นะคะ เราจะทำปลาหมึก ผัดผงกะหรี่ค่ะ ปลาหมึกตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ปลาหมึกไข่ด้วยนะคะ ปลาหมึกตัวใหญ่เราใช้4ตัวค่ะ เยอะมากเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกของเรา เดี๋ยวก็จะมาผัดกันนะคะ แล้วก็หั่นหอมหัวใหญ่นะคะ นี่ค่ะ หอมหัวใหญ่ แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต้นหอมจ้า แล้วก็พริกนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเด็กทานไม่ได้นะคะ จะเผ็ด นี่จ้ะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็ใช้ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ใช้ไข่2ใบนะคะ แล้วก็ใส่ไข่ ตีเข้ากัน แล้วก็เอาผงกะหรี่ใส่นะคะ ผงกะหรี่ค่ะ แล้วก็ใส่นมจืดด้วยนะคะ นี่ค่ะให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวก็ไปผัดนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอากระเทียมนะคะ มาเจียวก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้หอมเหลืองเลยนะคะ ก็พริกเผานะคะ ใส่ลงไปค่ะ นี่นะคะ ซื้อมาแบบนี้จ้ะ มาผัดนะคะ ผัดเลย แล้วก็ปลาหมึกใส่ลงเลยจ้า ปลาหมึกใส่ลงไปเลย เอาไข่ใส่ลงไปค่ะ ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นะคะ ที่เราทำไว้มีผงกะหรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ปรุงค่ะ ใส่ซอสแม็กกี้นะคะ อันนี้หมดเลยขวด ใส่ซอสแม็กกี้ ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำตาลทราย ก็รสดีจ้า แล้วก็ค่อยๆตะล่อมไข่นะคะ ตะล่อมไข่เลยจ้า จากนั้นเราก็เอาที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะคะ หอมหัวใหญ่แล้วก็ มะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปผัดค่ะ ผัดให้สุกนะคะ แล้วก็ใส่ด้วยพริกแดงที่หั่นไว้ค่ะ ใส่ต้นหอม ปลาหมึกผัดผงกะหรี่ เสร็จแล้วจ้า น่าทานไหมคะทุกคน สีไม่ค่อย สวยเท่าไหร่เพราะไม่มีแดดวันนี้ฝนตกนะคะ เสร็จแล้ว มาชิมกันจ้า ว่าอร่อยหรือเปล่า ขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดไฟเลย ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟ ตกแต่งด้วยผักชีนิดหน่อย น่าทานไหมจ๊ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน ของชอบเด็กๆเลยนะจ๊ะ ไม่เผ็ดค่ะ แถมอร่อยนะจ๊ะ ปลาหมึกผัดผงกะหรี่เสร็จแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ มาทานด้วยกันนะจ้า